นะครับตั้งแต่เวลา07.35นาครับเราก็ได้ทราบข่าวกันว่าทางฝ่ายกัมพูชาก็ได้เริ่มใช้โดรนบินเพื่อตรวจการการวางกำลังของฝ่ายไทยนะครับบริเวณปราสาทตาเมือนนะครับจากนั้นเนี่ยกัมพูชานครับโดยนำอาวุธเข้าประจำการที่บริเวณด้านหน้านะครับแนวรดหนามพร้อมกำลังพล6นายนะครับอาวุธพรบมือโดยมี RPG อยู่ในมือด้วยด้วยนะครับ เลื่อนมายัางบริเวณแนวหน้าครับฝ่ายไทยเองก็เห็นว่าสถานการณ์ดูแล้วมันไม่น่าที่จะปลอดภัยครับก็ได้ใช้ความพยายามในการตะโคนเจรจาแต่ก็ไม่ประสบความสําเร็จครับจากนั้นในเวลา08:20นะครับหรือ8นาฬิก20นทีฝ่ายกัมพูชาก็ได้เริ่มเปิดฉากยิงนะครับบริเวณตรงข้ามฐานหมูป่าทางที่ตรวจออกของปราสาทตาเมืองนะครับห่างจากปราสาทตาเมืองประมาณ200เมตรด้วยกันครับ ทำให้ฝ่ายไทยนั้นจําเป็นต้องตอบโต้ครับจากนั้นสถานการณ์ก็ได้ขยายพื้นที่ออกไปตามแนวชายแดนต่างๆก็เกิดพื้นที่ประทะอีก6พื้นที่นะครับได้แก่พื้นที่ปราสาทต,ตาเมินทมปราสาทต,ตาควายช่องบกเขาพระวิหารบริเวณห้วยตามาเรียปูมะเขือนะครับช่องอ่านมา้าแล้วก็ช่องจอมครับปัจจุบันนะครับฝ่ายกัมพูชาก็ได้มีการใช้อาวุธหนักเช่น BM21 นะครับและปืนใหญ่ขนาด122ม mm, ิลลิเมตร ก็ทาให้เกิดความเสียหายแก่บ้านเรือนประชาชนฝ่ายไทยนะครับรวมทั้งการสูญเสียชีวิตของประชาชนฝ่ายไทยเราด้วยนะครับแล้วก็นอกจากบ้านเรือนประชาชนแล้วนั้นได้มีการโจมตีไปยังพื้นที่ทางสาธารณะก็คือศูนย์พัฒนาพื้นที่ชายแดนนะครับอํเาเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์และข่าวล่าสุดก็ได้ทราบมาว่าไปได้ทําการโจมตีไปยังทางโรงพยาบาลของฝ่ายไทยด้วยเช่นเดียวกัน,นครับ ครั้งนี้นะครับฝ่ายไทยก็ได้มีการอพยพประชาชนออกจากพื้นที่เพื่อความปลอดภัยแต่ก็มีผู้ได้รับบาดเจ็บสาหัส3คนนะครับหนึ่งในจำนวนนั้นก็เป็นเด็กชายอายุ5ขวบครับแล้วก็เสียชีวิต1คนในพื้นที่ชุมชนบริเวณชายแดนพนมดงรักจงังหวัดสุรินทร์ครับน,นี่ก็คือภาพสถานการณ์ที่เกิดขึ้นตลอด่วงระยะเวลา2วันที่ผ่านมาจนถึงวันนี้นะครับแน่นอน ความรวดเร็วของสถานการณ์นั้นมีการเปลี่ยนแปลงอย่างต่อเนื่องอันนี้คงต้องอขอความกรุณาให้พี่น้องประชาชนและทางสื่อมวลชนได้ติดตามทางช่องทางทางการของเราอย่างต่อเนื่องด้วยนะครับประเด็นที่2นะครับก็สืบเนื่องจากสถานการณ์รณดังกล่าวนะครับทางฝ่ายไทยก็ได้มีการดําเนินการตามพระราชบัญญัติจัดระเบียบราชการกระทรวงกลาโหมพุทธศักราช2551นะครับมาตรา39ครับโดยให้กองทัพไทยนั้นจัดตั้งศูนย์บัญชาการทางทหาร ในแต่แะระ Group, ru, ดับชั้นนะครับขึ้นมาครับตั้งแต่ยามปกติเพื่อติดตามสถานการณ์และควบคุมอํานวยการและสั่งการการปฏิบัตินะครับทั้งนี้ศูนย์บัญชาการทางทหารนั้นมีผู้บัญชาการทหารสูงสุดเป็นผู้ประคับบัญชาสามารถดําเนินการในการใช้กําลังทางทหารในการปฏิบัติการทางทหารได้ครับเรื่องที่3ครับก็คือเป็นเรื่องของการดําเนินการในส oui ่วนของสบทกนะครับในส่วนของสบตรกนะครับ ก็เดิมทีเรามีมาตรการนะครับหลายท่านอาจจะจำได้ว่าในเรื่องของการเปิดปิดด่านเนี่ยเราก็ได้เน้นย้ำมาเสมอว่าด่านเราไม่เคยปิดนะครับเราใช้มาตรการถึงระดับที่สองนะครับนั่นก็คือจํากัดคนและจํากัดเวลาแต่ในปัจจุบันเนื่องจากสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับทำให้เราจําเป็นต้องยกระดับมาตรการควบคุมชายแดนนะครับจุดผ่านแดนต่างๆไปถึงระดับที่4ครับนั่นก็คือปิดด่านการเข้าออกทุกด่าน ตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาครับประเด็นที่4นะครับนั่นก็คือเรื่องอการตรวจพบครับที่ผ่านมาสำานกักตรวจคนเข้าเมืองนะครับก็ได้มีการรายงานว่าได้มีการจับตาการเดินทางของกลุ่มนักท่องเที่ยวไทยนะครับที่เดินทางโดยเครื่องบินและไปเล่นการพนันบริเวณพื้นที่ชายแดนแล้วกลับเข้ามาทางช่องทางทางบกตามแนวชายแดนทางบกต่า,า,างๆนะครับ ซึ่งแน่นอนพฤติกรรมต่างๆเหล่านี้นั้นเราไม่สนับสนุนนะครับทางการก็ได้มีการรวบรวมและติดตามพฤติกรรมต่างๆอย่างต่อเนื่องแล้วก็จะมีการเข้มงวดกับกลุ่มต่างๆนี้นะครับมากยิ่งขึ้นประกอบกับช่วงนี้นะครับเราก็มีสถานการณ์ที่ได้ผมผมได้รายงานไปแล้วนะครับตามแนวชายแดนต่างๆก็ทําให้แนวชายแดนต่างๆนั้นมีการปิดนะครับจึง ไม่สามารถที่จะเดินทางกลับทางช่องทางทางบกได้อันนี้ก็ขอแจ้งเตือนไปยังพี่น้องประชาชนที่ยังมีพฤติกรรมลักษณะอย่างนี้อยู่นะครับก็ขอให้งดในเรื่องของการเดินทางในลักษณะนี้ครับแล้วก็สิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกทางพี่น้องประชาชนตรงนี้ด้วยนะครับว่าทางการเราก็ไม่ได้นิ่งนอนใจต่อสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับในช่วงบ่ายวันนี้เวลา14นาฬิกาเนี่ยจะมีการประชุมของสภาความมั่นคงแห่งชาติวาระพิเศษ ซึ่งก็จะมีการประเมินสถานการณ์แล้วก็กําหนดแนวทางในการดําเนินการที่ชัดเจนต่อสถานการณ์ที่เกิดขึ้นต่อไปนะครับอันนี้ขออนุญาตเป็นเรื่องที่ผมในส่วนของฝ่ายความมั่นคงมีเรื่องให้ทางพี่น้องประชาชนทราบในช่วงนี้เท่านี้นะครับเดี๋ยวขออนุญาตแปลเป็นภาษาอังกฤษเพื่อทางพี่น้องสื่อมวลชนไปต่างประเทศนะครับสวอนเ่นทั้งหลายท่านที่อย s ่ที a ต่างประเทศนะร Uh, i would like to update the situation regarding the thai-cambodian border and the situation that has been happening over the past two days. Uh, firstly, the situation update. Uh, we experienced the landmine uh, incident at chong an ma border area in nam yin district, Bon province, resulting in serious, in serious injuries to our military personnel. And on the 23rd of July 2025, at around 16:55, an incident occurred where an army personnel or a group of army personnel from the 14th Infantry Battalion patrol uh, encountered a landmine in Hoi Bon, Chong An Ma Nam Yu District, Ubon Ratchathani Province. This area actually lies within the Thai territory along the thai uh, Thai-Cambodian border, where military operations are actively conducted. As a result. Five Thai soldiers were injured. One soldier suffered a severe injury that his right ankle had to be amputated after stepping on the mine. The other four soldiers experienced chest pain and concussions due to the shockwave of the explosion. They were urgently treated at Nam Yun Hospital and later that same night were transferred the critically injured um, persons to Sapasitipasong. Camp Hospital in Warintum District in Ubon Ratatani Province. Following uh, from that event, today at 7.35 th hours, the Cambodian military deployed drones to conduct surveillance of Thai troops' positions. Uh, following that time, they then uh, positioned their weapons and six armed personnel carrying RPGs and fully equipped um, armaments in front of the Bab Wai Line that two sides have agreed upon. Then uh, follow on that, the Thai side attempted the negotiations uh, by shouting, but they were unsuccessful in their negotiations. At 0820 the Cambodian military personnel opened fire across from the Mubar base, approximately 200 meters east of Nguyen Temple, uh, forcing the Thai side to return fire. The situation then escalated, spreading to other areas along the border. Six additional conflict zones uh, were reported. Uh, these are Ta Tom Temple, Ta Kwai Temple, Chong Bok, uh, Preah Temple area near um, the Hoi Maria and Ma uh, zone, and as well as Chong An Ma and Chong Chom. So these are the six areas that have been reported as having. Um, Seeing the conflicts and the fighting between the two sides. Currently, the Cambodian side has deployed heavy weapons uh, such as BM 21 multiple rocket launchers and 122 millimeter artillery, causing damage to Thai civilian homes and public facilities along the border, including um, their residential houses, as well as the border area development center in Gapchen district in Surin province. The Thai side has evacuated civilians from affected areas for safety. However, there have been three serious injuries, including a five year old boy, and one death reported in the Phnom Dong Rak border community in Surin province. So these have been the updates on the current situation that we are faced with uh, along the Thai Cambodian border. Second point that I addressed was uh, in response to this situation. The, uh, Thailand has acted in accordance with Section 39 of the Act on Organization of the Ministry of Defence, at 2551, that will uh, coincide with 2008 in the Christian term, uh, by having the Royal Thai Armed Forces establish military command centers at various levels and even during peacetime to monitor, control, and command military uh, operations. These centers are under the authority of the Chief of Defense Force, who is now responsible for all military actions. Thirdly, measures of the ad hoc center for Thailand Cambodia border situation. Since the situation um, has escalated, we felt obligated and compelled that the ad hoc center has to escalate the security measures along the border from level two, which only uh, restrict. The crossing borders of the people and the time or the period of, of time that they can cross. Now we have escalated the measures to level four, which involves the complete closure of all border checkpoints along the Thai Cambodian border. And fourthly, the Immigration Bureau has reported that they have been monitoring the movements of Thai tourists who arrive by air and subsequently engage in gambling near the border before re-entering Thailand via land checkpoints these behaviors have been closely tracked and recorded and due to the current closure of all border checkpoints such individuals are now unable to return by land routes and stricter measures will be enforced against these groups in the near future and the last point that i mentioned was on the issue that the government will conduct the National Security Council meeting later on today at 1400 hours at the Government House. Uh, this will be a special session to monitor the um, situation and be updated, as well as come up with um, necessary measures to retaliate um, the, the current situation. All right, so that's all I have. Uh, สำหรับวันนี้นะคะที่ประชุมสอบทกอได้หารือเกี่ยวกับสถานการณ์และพัฒนาการในหลายเรื่องนะคะสำหรับประเด็นที่มีมิติด้านการต่างประเทศขอสรุปให้พี่น้องประชาชนและสืมม่อมวลชนทราบสองเรื่องสำคัญดังนี้นะคะเรื่องแรกเกี่ยวกับการควบคุมจุดผ่านแดนต่างๆตามที่โคกฝ่ายความมั่นคงได้ชี้แจงไปแล้วนะคะขอเพียงเสริมว่า ที่ผ่านมาสบทกได้ยืนยันมาโดยตลอดว่าเราไม่ปิดด่านนะคะเพียงแต่เพิ่มความเข้มงวดซึ่งเป็นไปตามที่หารือกันในที่ประชุมเพื่อแก้ไขปัญหาอาชญากรรมข้ามชาติด้วยนะคะและเพื่อความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนแต่บัดนี้ตามที่โฆษกส,กสบทกฝ่ายความมั่นคงพึ่งได้ชี้แจงมาเมื่อสักครู่นี้นะคะจากสถานการณ์ปัจจุบัน ทางการไทยจึงมีความจำเป็นต้องปิดด่านในจุดต่างๆเพื่อปกป้องอธิปไตยปูรณภาพแห่งดินแดนและเพื่อดูแลความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนในพื้นที่ซึ่งเป็นมาตรการอย่างเป็นขั้นเป็นตอนจากการควบคุมขั้นหนึ่งถึงสองที่ผ่านมานะคะจนปัดนี้มาถึงขณะนี้เป็นขั้นที่สี่ เรื่องที่สองเกี่ยวกับการดาเนินการด้านการต่างประเทศของกระทรวงการต่างประเทศนะคะอย่างแรกขอรายงานว่าเมื่อวานนี้นะคะวันที่23กรกฎาคม2568ทางกระทรวงการตางประเทศได้จัดการบรรยายสรุปแก่คณะทูตต่างประเทศและผู้ช่วยทูตทหารต่างประเทศนะคะในเรื่องเหตุการณ์ทุ่นระเบิดที่ช่องบก จังหวัดอุบลราชธานีนะคะเหตุการณ์แรกนะคะและการประท้วงของฝ่ายไทยซึ่งได้รับการตอบรับอย่างดีโดยมีผู้แทนคณะทูตต่างประเทศมาเข้าร่วมจำนวน93คนจาก68ประเทศนะคะฝ่ายไทยได้มีโอกาสสําคัญนี้ชี้แจงท่าทีและจุดยืนในเรื่องดังกล่าวนะคะเมื่อวันที่16รหกกราคมและการดำเนินการในเรื่องนี้ ทั้งในการประท้วงฝ่ายกัมพูชาโดยตรงและประท้วงไปที่ประธานที่ประชุมรัฐภาคีอนุสัญญาออตตาว,วารวมถึงการดำเนินการต่อไปซึ่งผู้แทนประเทศต่างๆโดยเฉพาะรัฐภาคีอนุสัญญาออตตาว,วานั่นเองนะคะได้รับทราบจุดยืนและเห็นพ้องกับแนวทางของไทยซึ่งเป็นไปตามพันธกรณีของไทยเองและจากอีกเหตุการณ เมื่อวานนี้ที่มีกำลังพลของกองทัพบกอีก5นายประสบเหตุเหยียดกับระเบิดในพื้นที่ช่องอ่านม้านะคะจังหวัดอุบลราชธานีอีกครั้งกระทรวงการต่านงประเทศขอประนามอย่างที่สุดนะคะการเลิเมิดอธิปไตยการเลิเมิดอนุสัญญาออตตตวา่า นะคะเช่นเดียวกันและขอแสดงความเสียใจและหวังว่าทหารที่ได้รับบาดเจ็บจะฟื้นตัวโดยเร็วนะคะโดยในส่วนของกระทรวงการต่างประเทศแน่นอนนะคะจะเดินหน้าประท้วงต่อไปเช่นกันสำหรับสถานการณ์การประทะระหว่างกำลังสองฝ่ายที่กำลังเกิดขึ้นในขณะนี้นะคะและที่ฝ่ายกัมพูชาเป็นฝ่ายริเริ่มขอเรียนให้พี่น้องประชาชนมั่นใจว่ากระทรวงการต่างประเทศ จะดําเนินการเพื่อปกป้องผลประโยชน์ท่าทีและอธิปไยตยไตของไทยในเวทีระหว่างประเทศอย่างเต็มที่ที่สุดกระทรวงการต่ประเทศพร้อมทํางานอย่างมีเอกภาพดําเนินการไปพร้อมกับกองทัพไทยเพื่อปกป้องอธิปไตยและบูรณาภาพแผงดินแดนตามกฎหมายระหว่างประเทศต่อไป ในส่วนท่าทีต่อสถานการณ์ล่าสุดและความสัมพันธ์ไทยกัมพูชานั้นนะคะขอให้ติดตามถแถลงการทางการของกระทรวงการต่างประเทศและการถแถลงข่าวโดยโฆษกกระทรวงการต่างประเทศซึ่งจะมีขึ้นตอนเที่ยงครึ่งของวันนี้นะคะขอให้ติดตามนะคะเดี๋ยวจะมี Facebook Live ของช่องทางของกระทรวงการต่างประเทศค่ะสุดท้ายนี้ขอร่วมส่งกำลังใจให้ พี่น้องประชาชนโดยเฉพาะที่อยู่ในพื้นที่นะคะและเจ้าหน้าที่ทุกท่านที่กำลังปฏิบัติหน้าที่อยู่ขออนุญาตแปลเป็นภาษาอังกฤษด,ด้วยนะคะ Good afternoon and thank you for tuning in to today's press briefing from the Ad hoc Center on the Thailand Cambodia border situation. I have two foreign affairs related issues to share from today's meeting. First, regarding the border control measures, as the spokesperson for security affairs has already stated, let me add that whereas the ad hoc center has always noted, we had not closed the border crossings but only tightened the controls for the purpose of combating transnational organized crime and for the safety and security of our brothers and sisters in the border areas. However, now, as the spokesperson has just shared, given the current situation, it is necessary for Thailand to close various border points for the purpose of protecting our sovereignty, territorial integrity, and the safety of the people in the border areas. This follows a gradual step by step implementation of the measures from previously at level one to two to currently at level four. The second issue relates to the foreign affairs dimension and the actions that the Ministry of Foreign Affairs will undertake. Firstly, let me share that yesterday, 23rd of July 2025, the Ministry of Foreign Affairs held a follow up briefing for the Diplomatic Corps and Defense Attaches. On the Thailand-Cambodia border situation, specifically regarding the incident on the 16th of July, where the Royal Thai Army personnel stepped on a landmine in the Chongbok area in Ubon Ratchathani Province, and Thailand's subsequent protests, this was well received, where 93 diplomatic representatives from 68 countries and organizations were present. The Thai side stated our principal position and stance on the incident on the 16th of July, as well as our actions, both the protests made directly to Cambodia and to Japan as President Designate of the 22nd meeting of the States parties to the Ottawa Convention and our subsequent actions. Diplomatic representatives present, especially States parties to the Convention, acknowledged our position and agreed with our actions, which are in accordance with our obligations under the convention following unfortunately yet another landmine incident which occurred yesterday evening 23rd of July 2025 where a further 5 Royal Thai Army personnel stepped on another landmine in Chong An Ma area Ubon Ratchathani province again the ministry of foreign affairs condemns in the strongest terms this act as an egregious violation of Thailand's sovereignty, territorial integrity, and the Ottawa Convention. We express sympathy with the wounded personnel and wish them a speedy recovery. The Ministry of Foreign Affairs will move ahead with protests on this incident as well. Regarding the current clash between the two sides initiated by Cambodia, we would like to assure. Our fellow citizens, that the Ministry of Foreign Affairs will take the necessary action to protect Thailand's interests, position, and sovereignty in the international arena to the fullest extent possible. The Ministry of Foreign Affairs is ready to work in unison with the Royal Thai Armed Forces to defend our sovereignty, territorial integrity, in accordance with international law and international humanitarian law regarding the latest stance on the situation and thai-cambodian relations, please follow the ministry of foreign affairs, which will issue a statement and hold a press conference today at 12.30 at the ministry of foreign affairs. before i close, let me send my deepest sympathies and moral support to all of our brothers and sisters along the border currently today. thank you. การเคลื่อนไหวการพัฒนาของสถานการณ์อย่างต่อเนื่องผ่านทาง Facebook Page ของทางศ so ok ูนย์เฉพาะกิจ สถานการ์ชายแดนไทยกัมพูชาของเราเนี่ยนะครับทีมไทยแลนด์ซึ่งเราพยายามจะเอาข้อมูลต่างๆเนี่ยรวมทั้งข้อเท็จจริงทั้งหมดนะครับมารวมไว้ที่ช่องทางนี้นะครับเพื่อให้ทางพี่น้องสื่อมวลชนนั้นสามารถที่จะดึงเอาไปใช้ได้แล้วก็แน่นอนทางพี่น้องประชาชนนั้นสามารถเข้ามาตรวจสอบในเรื่องของพัฒนาการของสถานาการณ์ตรงนี้ได้โดยเช่นเดียวกันก็ฝากตรงนี้ไว้นะครับแล้วก็คิดว่าเราคงจะมีโอกาสมาให้ การอัปเดตสถานการณ์อย่างต่อเนื่องนะครับในการประชุมครั้งต่อๆไปครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกๆท,ท่านครับขอบคุณครับสวัสดีครับขอบคุณค่ะ